อ่าขึ้นแล้ว
นี่เอาไปซาวิทซาวิทนะ
อาบน้ำอาบน้ำ
โทษนะพ่อโทษครับ
สระหลายรอบเลยเกิน
เราจะเกร จะเกรหน่อย เย็นเย็นเย็นไหมบาย นึกถึงตอนที่เราเด็กๆอาบน้ำให้พ่ออาบน้ำให้ ที่เราอาบน้ำให้พ่อบ้างนะ เอาด้วยโทษก็บอกโทษ เอาคำนี้คำนี้ อืม ให้พ่อเย็นสบายนี่หน้าที่ของลูกทุกคนต้องทำ
ถ่าย ถ่ายถ่ายต่ำไม่ได้เดี๋ยวเห็น
นะ
ถ่ายต่ำไม่ได้เดี๋ยวเห็น
แต่ก็ปัญหา
ข้างบนพอถ่ายต่ำไปเป็นหนังเอ็ก
เอาแล้ว เอานะ
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เอากดครั้ง